วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox ของ All Star Tower Defense นะครับในที่สุดนะครับตอนนี้ Star Pass นะครับก็ได้ทำการจะจบแล้วนะครับอีกประมาณ 232 ชั่วโมงนะครับผม Star Pass ซีซั่นนี้จะหมดลงนะครับแต่ก็แน่นอนครับว่า All Star เนี่ยก็จะบิดไปเรื่อยๆครับจริงๆคือ pass เนี่ยน่าจะอยู่อีกนานครับใครที่ฟาร์มไม่ทันสามารถฟาร์มนะครับฟาร์มเรื่อยๆได้นะครับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอรีวิวตัวละครนะครับที่เป็นน่าจะเป็นเดกุก่อนแล้วกันนะครับเดกุนะครับร่าง 5 ดาว 6 ดาว แล้วก็ 7 ดาวในวิดีโอเดียวเลยนะครับทุกคนครับเราไปเคลมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเดกุเนี่ยร่าง 6 ดาว 7 ดาวนะครับผม 5 ดาว 6 ดาว 7 ดาวเนี่ยได้จาก Star Pass ของซีซั่นนี้เท่านั้นนะครับทุกคนครับซีซั่นนี้เท่านั้นนะไม่สามารถหาได้จากที่อื่นเลยนะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตทำการเก็บมาให้หมดก่อนนะครับตอนนี้ก็ unlock ครบทุก tier แล้วนะตั้งแต่ 1 ถึง 100 นะครับ นี่ผมก็ขออนุญาตเก็บมาก่อน นี่ครับนี่คือ EVO นะครับผมจะ EVO จาก 6 ดาวเป็น 7 ดาวนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับฝากรบกวนนะครับกดไลค์คนละ1ทีนะครับทุกคนครับเดี๋ยวจะรีวิวตั้งแต่ตัว 5 ดาวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมมีของวัตถุดิบ 6 ดาวแล้วก็ 7 ดาวในการ EVO ขึ้นไปเลยนะครับแบบว่าทันทีเลยแต่ว่าขออนุญาตรีวิวตั้งแต่5ถึง6เลยแล้วกันนะครับเพื่อให้มันได้ครบนะครับเพราะจริงๆคือปกติแล้วผมจะรีวิวจาก ID คนอื่นนะตอนนี้ก็คือรีวิวจาก ID ตัวเองเลยแล้วกันร่างนี้นะฮะเป็นร่างน่าจะตอนที่จะสู้กับไอตัวของไอคนที่มันถ่ายคลิปนะฮะผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันน่าจะซีซั่น3ซีซั่น4มั้งนะครับ damage อยู่ที่ 4,300 นะครับค่า cost อยู่ที่ 500 นะครับแล้วก็ category มี 4 ตัวเวล 175 นะครับทุกคนเป็นตัวละครยืนพื้นธาตุพืชนะฮะ เราก็เดี๋ยวไปรีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับตรงนี้นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวกันไปแล้วในวิดีโอนี้ก็จะรีวิวแบบรวดเร็วแล้วกันสำหรับตัวละคร 5 ดาวนะครับผมวาง 500 นะครับพอวางเป็น Circle แบบนี้นะฮะการจือเขาแอนิเมชันของเขาก็จะค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ damage บวก category ไปด้วยนะครับผมก็จะเป็น 4,701 นะครับอัปเกรดเลยครับขั้นแรกใช้ 4,000 ครับ damage เป็น 40,000 ขั้นต่อมาครับ 5,000 damage เป็น 100,000 ครับแล้วก็ขั้นต่อมาใช้เงิน 5,000 ครับ damage เป็น 169,000 ครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับผมแอนิเมชันใหม่ชื่อ Air Kick Style นะครับก็ damage จะเป็น 311,000 8 วิตีที 1 ระยะ 90 ครับ ไม่ตีแอร์นะครับ เนี่ยครับทุกคนครับแอนิเมชันเขา จากที่ดีดตอนนี้ก็ น่าจะกระโดดดีดปะ อ๋อกระโดดเตะดิเพราะว่ามันชื่อว่าแอร์นะครับ damage อยู่ที่นี่ครับ 311,000 ใช้เงินอยู่ที่ 24,000 นะครับในการวาง 1 ตัวนะครับก็เรียกได้ว่าคุ้มค่านะครับคุ้มราคาตรงนี้นะฮะเล่น story เล่น raid ก็น่าจะได้อยู่นะครับแล้วเกิด buff นะครับผมทุกคนครับถ้า buff นะครับจาก 300,000 กว่านะครับจะเป็น 1,80,000 นะครับทุกคน8 วิโจมตี 1 ทีระยะอยู่ที่ 108 นะครับเรียกได้ว่า 5 ดาวก็โอเคขึ้นมานะครับโอเคขึ้นมาจากคือก่อนหน้านี้มันจะมีร่างที่เป็น 6 ดาวอยู่ในตู้ใช่ไหมผมว่าร่างนี้มันก็ค่อนข้างเก่งอยู่นะครับแต่ว่าถ้า EVO ขึ้นไปเนี่ยก็จะเก่งกว่าเดิมแน่นอนโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรอดูครับว่าตัว 6 ดาวเป็นยังไงครับ โอเคมาต่อกันครับถ้าเราทำการ EVO นะครับ EVO นะครับผมทุกคนครับนี่ฮะใช้หูฟังอันนี้ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ damage จะเป็น 6,426 ครับระยะ 50 นะครับ6วิโจมตี1ทีใช้เงิน 500 เหมือนเดิมครับกดไปเลยนี่ครับใช้อย่างละ1นะครับไป ก็เนี่ยครับผมจะเป็นเดกุร่างนี้ครับก็เรียกได้ว่าเข้มขึ้นมานิดหนึ่งนะไปลองดูกันว่าจะเก่งขนาดไหนนะครับแต่ว่าคือผมก็รีวิวไปแล้วเนาะตัวละครนี้นี่ครับผมไม่มี category เลยนะครับทุกคนครับ damage อยู่ที่ 6,420 นะครับแล้วก็เป็นธาตุพืชนะครับผมก็เนี่ยครับไปลองดูกันว่าเป็นยังไงครับเพราะว่าผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะนี่ครับเริ่มมีออร่าดำๆออกมาแล้วครับทุกคนเริ่มมาแล้วครับเอาจริงๆนะทุกคนครับแนะนำว่าอย่าเพิ่ง spoil นะครับผมกำลังไล่ดูอยู่นะไล่ดูไอ้มาฮีโร่อยู่นะครับทุกคนครับก็ถึงช่วงที่ไอ้รุ่นพี่นั้นโดนอะไรวะขโมยอัตลักษณ์ไปแล้วนะครับก็แนะนำว่าอย่าพึ่งนะครับแต่ว่าผมคงโดน spoil แล้วแหละตอนนี้เพราะว่าใน Facebook แม่งโคตรเยอะครับทุกคนในเพจแบบว่าอยู่ดีๆมันแนะนำมาเดกุเป็นร่างนู้นร่างนี้จริงๆก็เห็นว่าบ้างแล้วแต่ว่ายังไม่รู้เนื้อเรื่องว่าเป็นยังไงก็เป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอไปดูเองแล้วกันอ่ะมาถึงก็ลุยกันเลยอ่ะฮะผมว่าตัวละครนี้มันก็เหมือนเดิมครับแต่ว่ามันจะไปโหดช่วงประมาณ7ดาวนะครับทุกคนครับท่ายืนเขาก็จะเป็นท่านี้อ่ะ การโจมตีเขาจะเป็นโยนหิน เหมือนใช้เป็นแส้หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ฮะ โยนหินนะครับโอเคมาอัพเลยครับใช้เงินนะครับผม 2,500 damage เป็น 23,000 ครับขั้นต่อมาครับแอนิเมชันใหม่ครับใช้เงินเหมือนกันครับ 2,500 damage เป็น 45,000 ครับระยะ 60อ่ะแอนิเมชันใหม่ไม่ตีแอร์นะครับไม่ตีแอร์ เป็นไงฮะฟึบโยนตูมแค่นี้ แล้วก็ขั้นต่อมาครับ 5,000 ครับ damage เป็น 70,000 ระยะ6ระยะ 70 แล้วก็ 7,500 ครับระยะเป็น 100,000 เฮ้ยระยะ 100,000 เดี๋ยวมีคนแซวอีกระยะ 80 ครับ damage เป็น 114,000 ครับก็ขั้นสุดท้ายครับใช้เงิน 10,000 ครับ damage เป็น 168,000 ครับระยะ 90 ครับแอนิเมชันใหม่ ไป ไม่ตีแอร์เหมือนเดิมครับแอนิเมชันใหม่แล้วเนาะ ชัว ต่อยแค่นี้อะไรมาแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับใช้เงิน 15,000 ครับแล้วก็จะตีแอร์นะเปลี่ยนไปตีแอร์ครับระยะก็จะเป็น 100 นะครับ damage อยู่ที่ 307,000 ครับโป๊ะตีแอร์แล้วครับตอนนี้ แอนิเมชันก็เหมือนเดิมเนาะ โอ้ยไม่เหมือนเดิมดูดิเขาเหมือนเขาปลดปล่อยพลัง ก็ส่วนตัวผมคิดว่าตัวละครนี้ก็เก่งนะใช้เงินแค่ 43,000 นะครับต่อ1ตัวผมว่าก็เก่งนะ damage อยู่ที่ 307,000 ครับเดี๋ยวขอ buff เลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพอ buff ไปปุ๊บนะครับนี่ครับผมว่ามันก็ EVO จากขั้นที่แล้วมานะครับให้มันตีแอร์ได้นะครับร่างนี้ก็เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างโอเคนะประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครนี้นะฮะ 1,700,000 ครับ6วิโจมตี1ทีเร็วกว่าตัวที่แล้วนิดหนึ่งมั้งโอเคเดี๋ยวไปดูครับว่าร่างของ7ดาวจะเป็นไงครับ มาครับ EVO กันดีกว่า นี่ฮะ หลายๆคนน่าจะกอมาช่วงนี้ เอาเป็นว่าไปดูกันครับ ถ้าผมกด EVO ครับ นี่ฮะ โอ้ ผมไม่รู้มันคือร่างอะไร แต่ว่า damage อยู่ที่ 5,140 นะครับ ระยะ 50 2 วิโจมตี 1 ที ใช้เงิน 580 ครับ ไปเลยดีกว่านะฮะ EVO เลย นี่ฮะ 7 ดาวของเดกุนะครับ หรือว่า Midoriya ไปกันเลย มี Special Ability ด้วยครับทุกคนครับ 5,000 ครับ 2 วิครับ แล้วก็ระยะ 50 ครับ เงิน 580 ครับผมทุกคน category มี 5 ตัว boost damage 200%ไม่ใช่ 20%นะครับ เอาขึ้นไหลเนี่ย boost 20%นะครับ เป็นไงฮะ โอ้โห ดูดิ มันเริ่มแบบว่ามีลูกตาเป็นสีแบบนี้แล้วทุกคน ไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นแบบไหนนะ ผมว่า 2 วิเนี่ยเซอร์ไพรส์มากครับ ผมไม่คิดว่ามันจะตีเร็วขนาดนี้นะ เดี๋ยวรอดูกันว่ามันตีเร็วแบบว่าวงใหญ่หรืออะไรยังไงนะ ไปดูกันไปดูกัน มาดูกันทุกคนครับ มาดูกันมาดูกัน Midoriya นะครับ อ่ะ อัญเชิญออกมาครับ โป๊ะ การวางครับ โอ้ยตีเร็ว โอ้โห แล้ว circle แบบนี้ดีอยู่ เป็นไง เป็นไง โอ้เร็วครับ ดีครับ ดีครับ โอ้โห ดี ดีมากสุดยอดครับผมนี่ฮะ นี่คือเดกูครับผม damage อยู่ที่ 6,000 นะฮะโอ้โห2วิโจมตีหนึ่งที โอเคครับแอนิเมชันใหม่ครับ ใช้เงิน 10,000 ครับ damage เป็น 6,000 เหมือนเดิมครับแอนิเมชันใหม่เฉยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว อัปเกรดปุ๊บก็คือมี skill เงี้ยเหรอ skill คืออะไรครับ เดี๋ยว โอ้โห ขอกดก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ damage จะไม่เพิ่มใช่ไหม นี่ฮะ ผมไม่อัพได้หลายขั้นมากครับ เดี๋ยวอัปเกรดเลย 15,000 ครับแอนิเมชันใหม่ แล้วก็ 15,000แอนิเมชันใหม่ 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 แล้วก็ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกคน โอ้โห ทุกคนดู skill มันดิ โอเค ได้เวลาสรุปแล้ว ตัวของ Midoriya 7 ดาวนะครับ ถ้าวางเนี่ย damage เขาจะอยู่ที่แค่ 6,000 ตลอดเลยนะครับ เราจะอัพไปทั้งหมด 5 ขั้นนะครับ 1 2 3 4 5 หลังจากที่เราอัพครบ 5 ขั้นนะครับ ขั้นสุดท้ายจะใช้เงินอยู่ที่ 1,450,000 นะครับ ซึ่งถ้าเราอัพปุ๊บเนี่ย ตัวละครนี้จะไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับ ยกเว้น skill buff อย่างเดียวนะครับ buff รอบๆนะครับทุกคน มันไม่ buff ตัวเองนะ โอเค มาที่ตัวนี้ดีกว่า ตอนนี้ผมอัพไปแล้วทั้งหมด 5 ขั้นนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 70,000 ต่อ 1 ตัว ตอนนี้ base ของเขาคือ 2 วิโจมตี 1 ที ซึ่งเร็วมากนะครับ ถ้าเรากด ability ตรงนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมดนี่ครับผม มีทั้งหมด 6 อันนะครับ ให้เราสามารถใช้ได้นะครับ อย่างแรกคือปุ๊บ ถ้าผมกดไปเป็น ผมกดเป็นเกียร์นะเมื่อกี้นะ ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนนะครับทุกคน อ๋อ เกียร์นี่คืออันแรกนี่หว่า ลืมไป เกียร์คืออันแรกครับ อัน2นี่หว่า อัน2ปุ๊บ เห็นปะ กดอัน2นะครับเป็นไอตัวของวิฟใช่ไหมปุ๊บเนี่ยมันก็จะโจมตีแบบใช้ damage อยู่ที่นี่ครับ 257,000 ครับ 5 วิโจมตี1ทีแอนิเมชันของเขาก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วซึ่งตัวของเอฟเฟกของเขาคือ stun นะครับจะ stun enemy 2วิทุกๆ10วินะครับซึ่งก็ค่อนข้างดีนะครับอันนี้คืออย่างที่2นะครับอย่างแรกคือเกียร์นะครับอย่างแรกคือเกียร์เกียร์เนี่ยจะตีเร็วมากเน้น damage per sec แต่ว่า damage มันน้อยมากต่อมาคือ Whip เนี่ย Whip ก็จะ stun นะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ5วิโจมตี1ทีต่อมาก็จะเป็น Smoke Smoke เนี่ยจะโจมตีแล้วติด slow นะครับเดี๋ยวให้ดูนะให้ดู เอาเป็น มันต้องเอาเป็นไอ้นี่มาไม่งั้นมันจะไม่ slow อ่ะผมออกมา600ปุ๊บเห็นปะ มันจะติด slow นะครับผมนี่ฮะ slow 50% นะครับ ซึ่งมันก็ slow แหละเหมือนปกติแหละนะครับดีมากต่อมาครับก็จะเป็น flow นะครับก็คือเหมือนจะเป็นเขาอะไรนะลอยอ่ะไอตัวเนี้ยมันจะโจมตีก็ต่อเมื่อตีแอร์นะครับเดี๋ยวให้ดูครับมัน Midoriya ตอนนี้มันตีแอร์นะขออนุญาตเอาแอร์มา ถ้าผมเอาแอร์ออกมา เห็นไหม Midoriya ก็จะตีแอร์ตายไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าตัวพื้นเนี่ยมันจะไม่ตีซึ่งโหมดนี้จะโฟกัสแค่แอร์เท่านั้นพื้นจะไม่ตีจะไม่ยุ่งเลยนะครับทุกคนครับต่อให้เราปรับก็จะไม่ยุ่งเหมือนกันนะฮะต่อมาครับก็จะเป็นของ Energy นะครับ Energy เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแบบว่าแบบสุดนะ 900,000 นะครับอันนี้ผมคิดว่าโหมดนี้น่าจะเป็นโหมดที่ damage แรงที่สุดแล้วแต่ว่ามันไม่ตีแอร์นะครับการโจมตีเขาจะเป็น cone นะครับ เรียกว่าน่าจะสุด5วิโจมตี1ทีนะครับถ้าสรุปนะครับสรุปเนี่ยง่ายๆเลยก็ขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงินอยู่ที่ 1,450,000 นะครับถ้าเรากดไปปุ๊บ skill ability ต่างๆพวกนี้นะครับจะหายไปทันทีนะฮะแต่ขออนุญาตเอาสมมุติถ้าผมเอาตัวละครนี้มาวางนะครับอ่ะผมจะกดตัวของอันนี้นะอันสุดท้ายนะกดไปปุ๊บเนี่ยตัวของ Midoriya เนี่ยจะไม่โดน buff นะครับทุกคนแต่ว่าตัวของข้างๆเนี่ยจะโดน buff นะครับ 200% นะครับสูงสุดในการ buff อยู่ที่ 200% เท่านั้นนะครับซึ่งตัวของตัวนี้ก็โดน buff อยู่นะครับโดน buff อยู่อันนี้ก็ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวจะมีงงอีกนะครับตัวละครนี้ผมจะอัพตันไปเลยนะครับใช้เงิน 1,450,000 ครับอัพไปจะเป็น for one นะครับหรือว่า all for one นั่นเองแต่คิดว่าน่าจะเป็น for one อย่างเดียวนะเพราะว่าตัว skill เนี่ยเวลาเรากดนะครับ ability ต่างๆหายไปเลยครับเหลือแค่ skill buff นั่นเองนะครับเหลือแค่ buff นั่นเองซึ่งตัว buff เนี่ยจะติด global cooldown ไหมไม่ติดนะครับ ตัวนี้จะไม่ติด global cooldown นะครับสมมุติถ้าผมกด buff ตัวนี้ปุ๊บตัวละครเองมันจะตัวมันเองจะไม่โดน buff แต่ว่าตัวละครข้างๆจะโดน buff damage อยู่ที่นี่ครับ15ล้านนะครับถ้า Midoriya buff ของ Midoriya นะครับร่างตันงงไหมผมไม่งงเนาะ15ล้าน12วิโจมตี1ทีซึ่งตัวละครนี้ตีแอร์โดยส่วนตัวผมคิดว่า Midoriya เนี่ยเอาเป็นตัวละคร support หรือว่าเล่นของ story raid น่าจะดีที่สุดแล้วนะสำหรับส่วนตัวผมคิดว่าแบบนั้นนะครับทุกคนอันนี้คือเท่าที่ผมไปลองเล่นมาเมื่อกี้นะครับถ้าตัดงงขออภัยด้วยนะครับถ้าอธิบายงงขออภัยด้วยเอาเป็นว่าตัวนี้นะครับคือกิลกาเมสนะครับที่สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นโหมดไหนใช้ช่วงไหนอะไรยังไงซึ่งมันดีมากนะครับถ้าคุณขี้เกียจเอาโซโลไปตัวละครนี้ก็สามารถโซโลได้ซึ่งมันค่อนข้างดีเพราะตัวละครนี้ผมไม่มั่นใจนะใครที่รู้นะครับรบกวนนะคอมเมนต์หน่อยนะครับว่ามันวางได้กี่ตัวนะครับมันวางได้กี่ตัวถ้าวางได้ทั้งหมด8ตัวเนี่ยโอ้โห คือดีเลยตัวละครนี้เอาไปตัวเดียวนี้คือดีเลยนะครับทุกคนครับเรียกได้ว่าก็ค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าถ้ามันเป็นธาตุพืชนะครับก็เอาไปเล่นพวก raid มันจะเป็น raid อะไรนะธาตุพืชเนี่ยพืชรู้สึกจะชนะน้ำมั้งอ๋อชนะสายฟ้านะครับก็ไปเล่นกันได้นะครับน่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต buff แล้วกันโอเคผม buff เลยแล้วกันนะครับโป๊ะเท่าไหร่นะ 250% นะครับ Midoriya ร่างตัน damage อยู่ที่ 17 ล้านนะครับผม 17 ล้านนะครับถ้าใส่ off ไฟ damage จะอยู่ประมาณ 35 ล้านครับซึ่งแรงมากนะครับตัวของ Midoriya ร่างนี้นะครับก็จะอยู่ที่ร่าง base นะอยู่ที่ 20,000 เวลามันโดน buff อยู่นะครับมันจะไม่สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับเอาเป็นว่าร่างโหมด Energy แล้วกันเอาเป็นโหมดสุดดีกว่าโหมดที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะได้ใช้กันโหมด Energy อยู่ที่3ล้านครับ3,140,000นะครับโอเคครับทุกคนครับนี่ก็คือเดกุนะครับร่าง 6 ดาวร่าง 5 ดาว 6 ดาวแล้วก็ 7 ดาวซึ่ง 7 ดาวเนี่ยเรียกได้ว่าผมส่วนตัวผมว่า meta story มากๆสำหรับใครที่อยากได้ฟาร์มเลยนะครับตอนนี้นะครับฟาร์มตอนนี้เลยยังทันอยู่นะครับก่อนที่จะหมดเวลานะครับตัวละครนี้ไม่มีกลับมาอีกแล้วใครพลาดก็คือพลาดเลยนะครับทุกคนครับวิดีโอนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมแล้วกด Subscribe ด้วยนะผมในวิดีโอถัดไปจะเป็นตัวสำหรับตัวละครที่ผมจะรีวิวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครใน Star Pass เป็น Star Pass Ultra นะครับร่างของตรง villain นะครับเดี๋ยวไปรอดูกันว่ามันเก่งแบบว่าพอๆกับเดกุหรือเปล่าเดกุเนี่ยเป็นแบบฟรีนะครับไม่จำเป็นต้องเปิด Star Pass ก็สามารถฟาร์มถึง 100 ก็ได้เดกุแบบฟรีๆนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นแบบ Star Pass นะเปิด Star Pass เป็นระดับ Ultra ถึงจะได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ